เฮีย เอาแบตเตอรี่ TPS Spark SMF ดำแดงลูกหนึ่งครับ
ไม่เอาแบตเดิมๆอ่ะแบตเดิมๆก็ใช้ดีนะ
เอาแบตเตอรี่ TPS Spark SMF ดำแดงลูกหนึ่งครับ
หรือจะเอาตามใจช่าง
ผมจะเอาแบตเตอรี่ TPS Spark SMF ดำแดงลูกหนึ่งครับ
ลองแบบอะไรก็ได้ดีกว่าไหม
ผมจะเอา TPS
โอเค เฮ้ยไมเคิลครับ
นี่มันสองเด้ง แบตเตอรี่ TPS
จ่ายไฟแรงแต่
ฮะ อะไรนะ ฮะ
จ่ายตังค์เบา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 
อ๋อคุ้มสองเด้ง
TPS Battery
ที่สุดแห่งพลังไฟ
ยัง
อ้าว
อันยอง ผลิตจากเกาหลี มาตรฐานระดับโลกอีกด้วย คุ้มสามเด้งไปเลย
TPS แบตเตอรี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนจบลูกค้าขอให้มีฟ้าผ่าด้วยพี่
TPS Battery ที่สุดแห่งพลังไฟ ผ่าแล้ว
เพราะ เฮียว่าไปใส่รถดีกว่ามั้ง
เออว่ะ พี่ไมเคิล
ครับ
คุ้มสามเด้ง อย่างนี้ตายยาก TPS Battery ที่สุดแห่งพลังไฟ